ใส่คาดผมไหม ใส่คาดผมไหม
ต้องเหยียบไปที่
อะไรวะ เอาถ่ายรูปถ่ายรูป
ข้างหลัง เดี๋ยวนะข้างหลังพี่เบลอะแหวกออกนิดนึงเพราะว่าไม่เห็นค่ะ แบ่งซ้ายนะ แบ่งซ้ายแบ่งขวานะ เอานะคะหนึ่งสองสาม
เย้ มันกลางไหมวะ
เซเว่น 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 หัวใจ ไปจ้างหน่อยจ้างหน่อย หัวใจ วิ่ง วิ่ง วิ่งค่ะ ทำแบบนี้ ร้อนงาน ร้อนจริงร้อนจริง ร้อนงานเลยร้อนงาน ร้อน แล้ว สดชื่น ยอมเพื่อพี่เบล
ไบโพล่า
พวกเรามีใครวิ่งบ้าง นี่ไงจะไปพูดกับลูกค้าว่าแฟนคลับเบลว่าแข็งแรง ลูกค้าบอกว่าแฟนคลับน้องเบลเยอะนะคะแต่ร่างกายไม่พร้อม
ขอวิ่งตอนเย็น ขอแบบพระอาทิตย์ตก พี่เบล เต้นเพลงรบกวนรบกวนรบกวน
เห็นใช่ป่าวว่าในคลิปเขาเต้นไม่ได้ พยายามงับอยู่เขาก็ยังขึ้นไม่ตรง
ชอบ
บายพี่เบลถึงที่นี่ตี 3กว่า ยากพี่เบล เก่งมาก เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริง
เยี่ยมจริง
เยี่ยมจริง เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูละครพรุ่งนี้ดูละครต่อ
วิ่งหรือเปล่า วิ่งมีสามครบ
พี่พลเอาคนอื่น
ไหนสายของตัวเองเบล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 ไหนนิ้วเจ็บมากไหม
ขอดูนิ้วหน่อยได้ไหมเจ็บไปเป็นปีแล้ว มันปีนึงแล้วเธอ ปีนึงแล้ว
ถึงว่าไม่เคยรู้ถึงความเจ็บปวดเลย
ก็ตอนนั้นฉันไถนาอยู่เงียบๆคนเดียว
น่าสงสาร
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เราจะ support คุณเอง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พี่เบลบ๊ายบายเบลบ๊ายบาย